ลาก่อนขอให้ทุกๆคนโชคดีราตรีสวัสดิ์หลังจากนี้ <laughs> พามาขุด copper เหรอ ขอให้ทุกๆอย่างผ่านไปได้ด้วยดีมรดกทั้งหมดหนูขอเก็บไว้ในตู้ของหนูเองคนเดียวหนูจะไม่แบ่งใครเพราะหนูจะเป็นผีทวงแค้น <laughs> ลาก่อน ลาก่อนพี่ๆน้องๆทุกๆคนพ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อร็อกมาพยุนอา พี่ชายบ้านทรพี่ชายบ้านทรหด
น้ำเก้าครับ กลับบ้านกำลังกลับบ้านน้ำเก้ากำลังกลับบ้าน น้ำเก้ากำลังกลับบ้านครับผม
ในระหว่างทาง3 นาทีนี้
เดี๋ยวตำรวจไล่
เรารอลงทิศลงทางแบบสับ ไม่เห็นตามมาเลย เราไม่ตามนะพี่ถุง หรือตามวะ ไม่ตาม ขอให้ทุกๆคนโชคดีหลังจากนี้ไม่มีผู้ใด ในใจไม่เคยมีผู้ใด ขอให้
ที่ผมอยู่แถวไอ้โฮมโปรนะครับ ตอนนี้อยู่แถวโฮมโปร ไม่ไล่ไม่ไล่ผมเล่นแถวโฮมโปร แถวเหมือง โอเคครับโอเคครับ
ลาก่อนขอให้ทุกๆคนโชคดีราตรีสวัสดิ์หลังจากนี้ <laughs> พามาขุด copper เหรอ เรารอไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจะจากไปอย่างสงบเอง
ที่ไหน
เดี๋ยวหนูจะจากไปอย่างสงบขอให้ทุกๆคนโชคดี reset ไฟให้ไวมารับหนูด้วยหน้า โรงพยาบาลขอให้ทุกคนมารับหนูด้วย <laughs> หนูบอกใครไม่ได้เลย เจอกัน เปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยนไม่ได้แล้วค่ะมีรี่เท่ากับเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยตอนนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องคาทรงนี้จนกว่าจะเปลี่ยนจนกว่าจะแบบหมดรี่ทั้งหมดแล้วก็ถึงจะกลับไปเปลี่ยนได้ ไม่เป็นไรนะหนูจะไม่ลืมแชททุกคนและหนูจะไม่ลืมใครเลยหนูจะไม่ลืมพ่อลืมแม่แต่สมบัติทั้งหมดอยู่ในตู้หนูหนูจะไม่ยกให้ใครแค่นั้นแหละถึงแม้มันจะมีน้อยนิดของหนูก็เถอะ ตอรอ มันจะไม่ทันนะตอรอ บอกช้าเกินไปไหมเธอ
กลับบ้านครับหอตาม
รักนะทุกคน36 31 30ว้าย ฮา ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี ตรอ10 9 8 7 6อ้าวบ๊ายบาย ฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ย และชื่อกูอยู่คนเดียว
สวย
หนูมาหนูไปหาหวานไก่หนูก่อน
อะไรอ่ะ
ครับ ครับ
ไอ้กวนละ
หุยเขินเลย
ทำไมไม่อยู่ข้างในอ่ะ
ตกแมบ
อ๋อ
เขิน <laughs> เขินอะ
แต่เราไม่เข้าตู้เท่ากับเราไม่เออไง ถูกปะล่ะ
แต่ของในตู้หายหมดเลยไงมิน
แค่ชื่อขึ้นเฉยๆโอเคหนูไม่กวนพี่จะพามาละ
มาเร่ง
สวัสดีครับ
สู้ๆ
พี่ดีเซลพี่เบิร์บ
กลับเข้าตู้ไปเลยครับ
เขินจัง
<laughs>
<laughs>